แต่ตรงไหนก็
แต่หนูอยากว่า
โอ้ โอ้คนเยอะ ล้านแปดแสนเก้านะคะในวันนี้
ไอ้ตรงนู้นเนี่ยเอากล้องไปไว้ตรงนู้นเนี่ย
บอกว่า จะตามทำไมล่ะ
แม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
บอกบอกว่า ตอนนี้เราตอนนี้เรา
แม่หนูขอดูหน้าหน่อย
มาอยู่สวนรถไฟ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่
อยู่ที่
สวนสวนรถไฟ
สวนรถไฟ
คนเยอะไหม
คนเยอะมากเป็น
เยอะมาก
อาจจะระวังระวังทางขวามีจักรยาน
ร้อยแล้วล่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเป็นร้อยแล้วแล้วแล้วเนี่ย
อันนี้ชุดชุดออกกำลังกายเหรอคะ ชุดออกกำลังกายเหรอคะ นี่อันนี้เป๊ปซี่เพื่อสุขภาพเหรอคะ แต่ละอย่าง อ่ะถ่ายรูปตรงนี้เลยค่ะอันนี้ดงเกาหลีนะคะ ตรงนี้เรียกว่าดงเกาหลี
อยากเกาหลีคือ
เอาโพท่าโพท่ากันดิ มันคือดงเกาหลี เอาขึ้นขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยข้างบน ขึ้นไปตรงไอ้นั้นอะเขาเรียกอะไรนะปูนอะอ่านั่นแหละ ขึ้นไปค่ะ
ดวงเกาหลี
ต้นเกาหลีเห็นไหมเป็นแบบว่านุ่มๆ
นุ่มบนหนูเลยอ่ะ
อีกาดาเดดาดาดาดีดาโดเด เฮ้ยไปรูดทำไมเดี๋ยวโดนตำรวจจับ ไปเล่นได้แล้วทุกคน ไป
แต่หนู
พร้อมไปเล่นหรือยังคะ
เด็
ไปกันไปกันดิ
จะช็อต ช็อต จะช็อต
ไปกัน
ช็อต
พร้อมพร้อมพร้อมไปเพราะอะไร
เมื่อกี้ช็อต มีคนเต็มมากเลยอ่ะแม่ดูดีเดี๋ยวหนูเอามาถ่ายนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทิ้งถังขยะนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวทิ้งขยะ
ไปเล่นกันเถอะ
นี่ทิ้งขยะตรงนี้
ไปเล่น
โอเค
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชี้อย่าปีนดีคะชี้ก็ โอ้โห อาชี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  เอามือเอื้อมมาเอามือเอื้อมมา เล่นไม่ถูกเลย เล่นไม่ถูกเลยไม่ใช่ว่าของเล่นเยอะนะคือคนเยอะมากทุกทีมาไม่เคยขนาดนี้นะคะ ใช่ไหมพี่โช วันนี้คนเยอะไหม
วันนี้คนเยอะมากอ่ะ
ชอบไหมอ่ะ
จับ
ชอบ ปล่อยพลังเลยค่ะ อันนี้สูงนะ ก็หนูแต่งตัวไม่เหมาะกับการมาออกกำลังกายมาเล่นเลยอะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่ลื่นเนี่ย
ใหญ่อะไรอันเท่าอันเท่าคอแม่เอง โอ้โหหนูต้องปีนในอันสีเขียวสิ ปีนอันสีเขียวอะ
อย่างนี้เหรอ
นั่นแหละเอาปีนไป ปีนไป มีความจริงจังเอ้ยจริงจังมากเลยเนี่ย
มีเล่นไล่จับกันไง
สักกาวาเทียเต
โอ้แม่ เร็วๆ
เอาอาหันไปเร็ว สักกาวาเทียเตที่จามีดะ
อืม
จากกิวาเกจิเตจามีดะ
ไอ้ยะ
เชจิจามีดะ จามีดะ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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 
Run. Run. Run.
จ้า จ้า
ไม่ได้จะจับอะไรหรอก มาแน่ใจก็มาทางนี้ดิ
จ้า
ฉันด้วยจะตกเลย
เอ๊ะทำดีๆ
ลงไปกันเลย ไปเลย ไปเลย
Run. Run.
ซอมบี้ตัวนี้มันกลัวหญ้านะ มันไม่ขึ้น มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้น มันขึ้นมาแล้ว คน อ่าที่เป็นซอมบี้
A few moments later.
เรา เราวิ่งหนีซอมบี้กันจนดึกดื่นเลยนะคะ ตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่ เอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย